ปัญหาของลูกหญิงหลายๆคู่หลายๆคนที่พบบ่อยและก็ มีปัญหากันไม่จบไม่สิ้นสักที ลูกหญิงทั้งหลายก็ มีทั้งทะเลาะกับพ่อแม่แฟน ทะเลาะกับพ่อแม่เรา เราเข้ากับเพื่อนเขาไม่ได้ เราเข้ากับญาติพี่น้องไม่ได้ แล้วก็ไม่จบไม่สิ้น ในกระบวนการของความรักความสัมพันธ์ มันมีอยู่2เคล็ดลับวันนี้ง่ายๆ เอามาฝากกับลูกหญิงทั้งหลาย คือ 1 เคล็ดลับของการสื่อสารให้กับคนที่เรารักเข้าใจ และปลีกย่อยออกมาคือ 1.1 คือ เรารู้สึกอย่างไรตอนที่เราคุยกับแฟนเรา และ 2 คือ เรา จะอธิบายต้นสายปลายเหตุให้กับแฟนเราได้อย่างไร และ 3 คือเวลาเราพูดกับแฟนเราเนี่ย แฟนเราได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่เราจะพูด อย่างเช่นว่าแฟนเรากลับดึก แล้วหลายๆคู่ก็ กลับมาเลยแฟนกลับมาถึงบ้าน เธอเนี่ยทำไมไปแล้วไม่บอกกลับดึกกลับดื่นป่านนี้ ไปทำอะไรมา ฉันเนี่ยเป็นห่วง ได้โทรศัพท์มาดูสิ ไปกับคนนั้นไม่ไปกับคนนี้นะ เช็คนู่นเช็คนี่ แล้วก็ซักไซไล่เลียงด่ากราดไปทั่ว และหนสุดท้ายก็เริ่มจะเอาแฟนเราก็เริ่มจะหงุดหงิดไม่ชอบละ นานๆไปทะเลาะกันบ่อยๆ มันพานที่จะให้เลิกลา เรามาลองเปลี่ยนคำพูดดูสิ เปลี่ยนการสื่อสารของเราหมายว่า ที่รัก วันนี้ ฉันเห็นคุณกลับดึก ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นห่วงคุณนะ แล้วก็รักคุณด้วย คราวหน้าคุณช่วยกลับแต่หัวค่ำหรือกลับแต่เวลานี้ไม่เกินนี้ได้ไหม คือเราจะได้ใช้เวลาอยู่กับลูกเรา แล้วก็เราจะได้อยู่ด้วยกัน ฉันขอคุณแค่นี้ได้ไหมที่รัก แล้วเราก็พูดดีๆ ไม่ใช่ใช้น้ำเสียงที่กระโชกโคกหากหรือ ที่เราสื่อสารโดยไม่ตรงประเด็นไม่ตรงประโยชน์ สิ่งที่เราพูดเมื่อตะกี้นี่คือครูพูดให้บอกอธิบายว่า เราได้ประโยชน์อะไร ความรู้สึกเราสื่อสารกับแฟนเรายังไง มันพูดกันโดยตรง และข้อที่2คือการให้เกียรติ กับคู่รักของเราคือไม่พูดเรื่องราวลับหลัง เรื่องราวต่างๆ หรือนินทาแฟนเราให้คนอื่น นินทาแฟนเราให้ญาติพี่น้อง นินทาเราให้เพื่อนให้พ่อแม่เราฟัง เราจะต้องให้เกียรติเขา และถ้า ครั้งไหนที่เราพูดเรื่องไม่ดีของเขาให้คนอื่นฟัง เมื่อแฟนเราได้ยินเขาจะรู้สึกอย่างไร เขารู้สึกไม่ดีกับเราว่าเราทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ เราทำไมถึงต้องเล่าเรื่องราวคนในครอบครัวให้คนอื่นเขาฟัง เขาจะรู้สึกไม่ดีกับเรา เราหยุด ไม่เล่าเรื่องราวคนในครอบครัวให้คนอื่นเขาฟัง จงให้เกียรติเขาตั้งต่อหน้าและลับหลัง และวันนี้2เคล็ดลับที่ครูจะเอามาฝากลูกหญิงทั้งหลาย ลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตดูนะคะ รักจะได้ไม่มีวันเลิกลาค่ะ ถ้าใครชอบเนื้อหาเกี่ยวกับด้านการสานความรักความสัมพันธ์ ให้กดติดตามไว้นะคะ หรือถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับอกหักรักคุดหรือการใช้ชีวิตคู่ ให้กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้ค่ะครูอรลินดาจิตวิทยาชีวิตคู่ยินดีให้คำปรึกษากับทุกคู่กับทุกเคสนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ